จุดมุ่งหมายในการเรียนแต่งนอกคัมภีร์เนี่ยก็เพื่อเสริมหรือเพิ่มทักษะทางภาษาทางไวยากรณ์เป็นต้น และที่ท่านแต่งนั้นเราก็ไม่ได้ถือจริงจังว่าจะต้องเป็นคัมภีร์ใหญ่เอาไปใช้ต่อหรือแต่งใหม่ซ้อนพุทธพจน์ขึ้นมา ก็คือเป็นแค่เครื่องมือในการฝึกนักเรียนของเราเท่านั้นเอง แล้วก็ผลผลิตที่ท่านแต่งมาก็ไม่ได้ถือเป็นจริงจังอย่างที่ว่าก็ไม่ได้นำไปใช้พิมพ์เป็นคัมภีร์เผยแผ่กันทั่วไปก็คือสอบเสร็จก็จบกันไป หรือบางรูปสอบแล้วสำนวนที่ท่านอาจจะเก็บไว้หน่อยก็เป็นส่วนตัวท่านก็ไม่ได้เอาไปใช้เป็นคัมภีร์อื่นๆเพราะนั้นหลักที่ท่านแต่งไว้แต่เดิม พุทธพจน์เป็นต้นอรรถกถาเป็นต้นเราก็ยังรักษาไว้อย่างดีด้วยซ้ำความจริงที่ว่าแต่งใหม่เนี่ย ก็มีแค่บางชั้นครับ ก็คือวิชาแต่งฉันก็แต่งไทยเท่านั้นเอง แล้วก็วิชาอื่นๆเช่นในชั้นอื่นๆเนี่ย ที่บอกว่าเรียนโดยอาศัยหลักนะใช่เราเรียนอาศัยหลักเป็นมากด้วยมากด้วยซ้ำ เช่นเรียนธรรมบทเนี่ยเราก็ไม่ได้แต่งใหม่ ก็เรียนเท่าที่มีหมายความว่าท่านแต่งยังไงก็เรียนไปตามนั้น ซึ่งถ้ามองในแง่นี้คัมภีร์พวกที่ท่านมีอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเน้นที่การจำทีนี้การเรียนภาษาเนี่ยเราจะจำอย่างเดียวไม่ได้หรอกครับจะต้องมีเทคนิคอย่างอื่นซ้อนหรือเพิ่มเข้ามา เช่นเรามุ่งที่เรียนตัวหลักภาษาเพื่อจะจุดมุ่งหมายเราเนี่ยจะไปแปลคัมภีร์ ไปศึกษาพระไตรปิฎกเพื่อให้ความรู้หรือทักษะทางภาษาเราเพิ่มมากขึ้นก็จะไปสอนให้นักเรียนจำตามแบบเดียวไม่ได้ ก็จะต้องมีวิชาอื่นๆที่จะเสริมเรื่องทักษะให้ท่านได้ฝึกแต่งเองบ้างเนี่ยก็คือวิชา เช่นวิชาแต่งฉันภาษามคธวิชาแต่งไทยเป็นมคธเนี่ย ก็ให้ท่านเรียนแต่งบ้าง จุดมุ่งหมายในการเรียนแต่ง นอกคัมภีร์เนี่ยก็เพื่อเสริมหรือเพิ่มทักษะทางภาษาเป็นทางไวยากรณ์เป็นต้นนะครับ และที่ท่านแต่งนั้นเราก็ไม่ได้ถือจริงจังว่าจะต้องเป็นคัมภีร์ใหญ่เอาไปใช้ต่อหรือแต่งใหม่ซ้อนพุทธพจน์ขึ้นมา ก็คือเป็นแค่เครื่องมือในการฝึกนักเรียนของเราเท่านั้นเอง แล้วก็ผลผลิตที่ท่านแต่งมาก็ไม่ได้ถือเป็นจริงจังอย่างที่ว่าก็ไม่ได้นำไปใช้พิมพ์เป็นคัมภีร์เผยแผ่กันทั่วไปก็คือสอบเสร็จก็จบกันไป หรือบางรูปสอบแล้วสำนวนที่ท่านอาจจะเก็บไว้หน่อยก็เป็นส่วนตัวท่านก็ไม่ได้เอาไปใช้เป็นคัมภีร์อื่นๆเพราะนั้นหลักที่ท่านแต่งไว้แต่เดิม พุทธพจน์เป็นต้นอรรถกถาเป็นต้นเราก็ยังรักษาไว้อย่างดีด้วยซ้ำ นี่ทางตรงข้ามถ้าเกิดว่าเราไปสอนให้นักเรียนจำอย่างเดียวนะหรือเรียนคัมภีร์ที่ที่มีอยู่แล้วเนี่ย ก็จะเน้นไปที่การจำเป็นหลักนะ ผู้ที่ไม่เข้าใจอาจจะถามอยู่เอ๊ะท่านสอนแต่นักเรียนให้จำอย่างเดียวหรือไม่สอนให้ท่านคิดเนี่ยผลมันอาจจะตรงข้ามก็ได้เพราะนั้นมีวิชาบางวิชาที่เขามีไว้ให้นักเรียนแต่งฝึกแต่งเนี่ยก็ดีจะได้เสริมทักษะครับ